ซีรีส์ Twisted Metal เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เล่นมันครบทุกภาคก็จริง แต่กับเฉพาะภาคที่ลงให้กับ Play วัน ในวัยเด็กมันก็ยังคงเป็นหนึ่งในเกมที่ทำให้ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้สัมผัส ซึ่งก็ยังคงต้องขอย้ำครับว่าภาคสองก็ยังคือภาคที่ผมรักที่สุด ถ้าเกิดจะให้เลือกอีกครั้งหนึ่ง ยังไงผมก็ยังประทับใจภาคสองไม่มีเปลี่ยนแปลง ก็นะ มันคือภาคแรกที่ผมรู้สึกเล่นแล้วผมประทับใจอะถ้าเกิดไม่มีภาคสองผมก็คงจะไม่รู้จักกับซีรีส์นี้ แค่ว่าถ้าเกิดหากตัดความรู้สึกส่วนตัวออกไป แล้วให้เลือกว่าภาคไหนสมบูรณ์แบบที่สุดในเจนแรก อันนี้ก็สามารถตอบได้อย่างมั่นใจเลย ว่าภาคสี่คือภาคที่สมดุลที่สุดในหลายๆด้าน ดังนั้นเกมเก่าเล่าใหม่ในวันนี้เราจะมาย้อนพูดคุยถึง Twisted Metal 4 ไปด้วยกัน ว่าภาคนี้มันเจ๋งยังไง สนุกตรงไหน และที่สำคัญอะไรที่ทำให้ผมคิดว่าภาคนี้เป็นภาคที่สมดุลที่สุด แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด Subscribe ให้กัน ก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง แล้วก็เช่นเคย วิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน จี พี ยู ทู Shop ถ้าเกิดคุณยังไม่มีคอมพิวเตอร์เอาไว้สำหรับเล่นเกมก็ต้องร้านนี้เท่านั้น หากสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์เพจใต้คลิปกันได้เลยครับ เอาละครับ ก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าเกมเก่าเล่าใหม่ Twisted Metal โฟร์ มันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง มารับชมกันได้เลยครับ ก็สำหรับ Twisted Metal โฟร์ นะครับ ภาคนี้สำหรับผมมันคือภาคที่ผมเล่นเป็นลำดับที่สาม ถ้าเกิดจะเรียงกันเลยก็จะประมาณว่าภาคสองคือภาคแรก ภาคสามคือภาคที่สอง ส่วนภาคสี่ก็คือภาคที่สาม และก็ภาคที่หนึ่ง อันนี้ผมย้อนไปเล่นเป็นอันดับที่สี่ ส่วนสำหรับภาคที่เหลือก็จะเป็นภาคที่ยิบย่อย อย่างภาคใน พี เอส พี หรือว่าภาค Black ภาคพวกนี้ผมอาจจะเคยเล่นมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เล่นเยอะเอาเป็นว่าถ้าเกิดสนใจอยากลองดูภาคอื่นนอกจากภาคสองกับภาคสี่ บอกเลยกันนะครับ ถ้าเกิดมีเวลาผมจะลองทำให้ดูอ่ะแต่ทีนี้วนกลับมาที่ภาคสี่กันดีกว่า เอาเรื่องที่ผมประทับใจที่สุดก่อน นั่นคือภาคนี้มันมี Storytelling ที่ดีขึ้น อย่างภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเกมเขาจะแทบไม่ได้เล่าอะไรเลย ถ้าเกิดอยากจะรู้เนื้อเรื่อง อันนี้ก็ต้องไปอ่านพื้นหลังตัวละคร ไม่ก็ต้องเล่นตัวละครตัวนั้นให้จบ เราถึงจะได้เห็นจุดจบเนื้อเรื่องของเขา ส่วนกับภาคสาม อันนี้อาจจะดูดีขึ้นมาหน่อย เพราะว่ามี cutscene เปิดตัวในช่วงแรก แต่เอาจริงๆ มันก็ยังไม่รู้เนื้อเรื่องอะเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้ก็ต้องอ่านข้อมูลพื้นหลัง ไม่ก็ต้องทนเล่นให้จบนะแต่กับภาคสี่มันจะไม่ใช่แบบนั้น เพราะมันจะเป็นแบบเปิดมามีเรื่องเกริ่นมาเลย ประมาณว่าภาคนี้เราจะได้เห็นการย้อนเนื้อหาไปถึงรากเหง้าของการแข่ง Twisted Metal ว่าตัวละครมาสคอตสุดคลาสสิกอย่าง Sweet Tooth เนี่ยมันมีที่ไปที่มายังไง อะไรหรือยังไงจึงทำให้ตัวละครตัวตลกตัวนี้ได้แค้นฝังรากกับพระเจ้าอย่างคาลิปโซได้ขนาดนั้นจนมาถึงการเปิดเรื่องราวของภาคนี้ที่มันกลับตาลปัตรจนมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอย่างคาลิปโซเนี่ยเสียท่าให้กับสวีทูธได้ยังไงจนสวีทูธได้ขึ้นมากลายเป็นพระเจ้าการแข่งขันไปแทนในที่สุดส่วนคาลิปโซก็ต้องกลายมาเป็นผู้เข้าแข่งขันเพื่อแย่งชิงตำแหน่งคืนคือเนื้อหาในส่วนนี้ตอนเด็กผมอาจจะไม่ได้เข้าใจเนื้อหามันก็จริงแต่เห็นปั๊บก็คงจะพูดได้แค่ว่าบะโคตรน่าเล่นเลยภาคอื่นไม่เห็นมีการเล่าเรื่องแบบนี้ แล้วพอถึงเวลาได้มาลองเล่นเนี่ยผมก็ได้พบว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เขาทำได้ดียิ่งกว่าเดิมยกตัวอย่างเช่นความสมดุลเพราะว่าอย่างภาคสองเนี่ยมันมีหลายเหตุผลที่ทำให้ผมชอบที่สุดก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดจะให้พูดถึงเรื่องความสมดุลภาคนั้นน่ะคือแทบจะเป็นศูนย์คือคิดดูว่าแปลกไหมรถคันไหนที่มันวิ่งช้ามันก็จะขับง่ายที่แปลว่ามันจะโกงกว่าคันที่มันขับได้เร็วๆส่วนคันที่มันขับเร็วมันก็จะเลี้ยวยากบังคับยากเพราะว่าการบังคับในช่วงนั้นมันยังไม่รองรับอันนี้ยังไม่นับรวมที่ว่าคันไหนที่มันบังคับยากๆเนี่ยมันจะทำให้เราชนโน่นชนนี่จนเราตายได้ง่ายกว่าปกติแต่กับคันที่มันขับช้าๆมันดันได้เปรียบในเรื่องนี้มากกว่าเนี่ยนะอะไรกันครับเนี่ยซึ่งในส่วนนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นภาคสองภาคสามแบบง่ายๆชิวๆผมแนะนำว่าให้เล่นพวกคันใหญ่ๆวิ่งช้าๆซะแต่พอมาเป็นภาคสี่ปุ๊บความสมดุลในเรื่องนี้มันก็ชัดเจนเลยว่ามันทำได้ดีขึ้นอย่างคันไหนที่มันเร็วมันก็จะคล่องตัวแลกกับการที่รถเนี่ยจะเกราะบางลงแต่ก็ไม่มีแล้วการที่จะแบบวิ่งชนโน่นชนนี่จนตายเองง่ายๆอยู่ตลอดคือเรื่องเนี้ยตอนเด็กผมไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่พอโตมาแล้วก็มาเล่นครั้งล่าสุดมันก็จะแบบโอ้โหคันใหญ่เนี่ยขับยากขนาดนี้เลยเหรอเลี้ยวก็ยากขับตามก็แทบไม่ทันเจอเป้าหมายที่เป็นตัวเล็กๆเข้าไปล็อกยิงแทบไม่โดนแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยการที่รถของคุณเนี่ยมันถึกเหลือเกินรับ damage ได้เต็มที่สุดๆเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าสมดุลของแท้ส่วนกับรถที่มันขับได้เร็วแม้ว่าจะเป็นรถคันที่มีเกราะบางที่สุดเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นประมาณว่าโอเคมันตายง่ายกว่ารถคันที่มันเกราะหนาๆแต่มันก็ไม่ถึงกับแบบโดน ulti สองทีแตกแบบภาคสองอะไรแบบนั้นทำให้ในภาคนี้รถทุกคันเนี่ยคุณจะสามารถเล่นมันจนจบได้ในความยากที่เท่ากันมีได้เปรียบเสียเปรียบแตกต่างกันไม่ได้มีคันไหนมี moment แย่ๆแบบไม่เอาไม่เล่นนี่ครับเรื่องที่ผมคิดว่าภาคนี้ทำได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องความสมดุลจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นภาคที่แฟร์กับผู้เล่นที่สุดใน Play วันแล้วแล้วคือตอนเล่นเนี่ยมันก็เป็นภาคหนึ่งที่ต้องใช้ฝีมือและก็ทักษะพอสมควรอย่างถ้าเกิดเรารู้ว่าอาวุธหรือว่าเลือดจะหมดเราก็ต้องไปไล่ฟาร์มมาก่อนจะมาสู้นะจะเป็น missile ระเบิดหรือว่าจรวดนำวิถีแบบติดตามไปเลือกเอาเลยภาคเนี่ยมีโคตรเยอะฟาร์มจนคิดว่าถ้าเกิดอาวุธที่มีเนี่ยมันสามารถตบอีกฝั่งแตกในชุดเดียวได้เมื่อไหร่จะกลับมาสู้มันก็ยังไม่สาย อีกอย่างหนึ่งการกดท่าพิเศษอย่างพวกเกราะน้ำแข็งล่องหนภาคนี้ก็คือเราต้องใช้โคตรเยอะดังนั้นถ้าเกิดใช้ไม่เป็นไปหัดก่อนมาเล่นซะอย่างง่ายๆก็ซ้ายขวาขึ้นขึ้นยิงน้ำแข็งไม่ก็ซ้ายซ้ายขึ้นเปิดเกราะเนี่ยครับสองอันนี้ได้ใช้ทั้งเกมแน่นอนและไอ้ที่เจ๋งที่สุดเลยนั่นคือฉากในภาคนี้ลูกเล่นโคตรเยอะถ้าเกิดใครที่ไม่เคยดูเฉลยมาก่อนแล้วก็มาหาเจอว่ามันมีอะไรแอบซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างมันจะแบบโอ้ว้าว moment แบบนี้จะมีหลายจุดเลยแล้วคือของพวกนี้มีตั้งแต่ฉากแรกยันฉากสุดท้ายเป็นของที่แบบถ้าเกิดเจอยังไงก็ต้องเล่นน่ะมันเยี่ยมไปเลย และสำหรับสิ่งที่ผมชอบที่สุดในภาคนี้ผมมองว่าภาคเนี่ยน่าจะเป็นภาคที่ service แฟนภาคเก่าๆหนักที่สุดแล้วเพราะถึงแม้ว่าตัวละครส่วนใหญ่ในภาคนี้จะไม่ใช่ตัวละครจากภาคหนึ่ง สอง สามก็จริงแต่ว่าตัวละครเก่าๆก็จะปรากฏตัวขึ้นหลายครั้งในฐานะบอสอย่างฉากนี้เราจะได้เจอกับรถพ่นไฟอย่างทรัมเปอร์ในชื่อของ Super Trumper หรืออย่างฉากนี้เราจะได้เจอกับคนติดล้อสุด iconic อย่าง Axel ในชื่อของ Super Axel ผมจำได้เลยว่าตอนที่ผมเล่นภาคเนี่ยผมค่อนข้างว้าวกับเหตุการณ์พวกนี้อยู่พอสมควรนี่ขนาดตอนนั้นผมเป็นแค่คนที่ชอบเกมนี้ไม่ถึงขั้นกับเป็น เอฟ ซี อะไรขนาดนั้นผมยังรู้สึกเลยว่าการ service อะไรพวกเนี้ยมันเจ๋งเอาเรื่องนี่ถ้าเกิดเขาเป็นแฟนเกมตัวจริงมันจะว้าวขนาดไหนแล้วก็นอกจากนั้นภาคนี้ก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่น่าสนใจแล้วก็สมดุลอย่างภาคเนี่ยศัตรูมันจะไม่ได้รุมเราคนเดียวแล้วประมาณว่าเออมันก็มีการยิงกันเองบ้างอะนะไม่ใช่แบบภาคหนึ่ง สอง สามที่ชัดเจนเลยว่ามันจะพุ่งเป้าเน้นหาเราคนเดียวแบบนั้นจะให้เรียกว่า Battle Royale ก็ไม่น่าจะได้เรียกว่าบอทรุมคนน่าจะเหมาะสมกว่าหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครที่คิดว่าเบื่อว่ะตัวละครที่มีให้เล่นเนี่ยมันซ้ำซากเกินไปหน่อยหรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าเออถ้าเกิดรถคันนี้มีพลังแบบนี้ก็น่าจะดีนะในส่วนนี้เกมจะให้คุณเลือกได้เลยจะเอาแบบรถเล็กกลางใหญ่สีแบบไหนส่วนอาวุธไม้ตายเนี่ยคุณก็เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบปืนเลเซอร์จิ๋วๆน่ารักหรือว่าระเบิดพลังงานสูงเนี่ยครับนี่น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ทำให้ภาคสี่มันยอดเยี่ยมที่สุด โดยสรุปแล้วก็คือภาคสี่เนี่ยในด้าน gameplay มันสมดุลที่สุดเป็นภาคที่น่าจะสมดุลที่สุดใน gen Play วันแล้ว gameplay ก็สนุกต้องเล่นแบบจริงจังและก็เต็มที่เนื้อเรื่องก็น่าสนใจเล่าได้ดูเป็นรูปเป็นร่างแต่ก็ยังคงทำเกลียนสไตล์ Twisted Metal ไว้อยู่เหมือนเดิมและก็เพราะมันมีเรื่องพวกนี้เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ในภาคสี่เป็นภาคหนึ่งที่ผมเล่นเยอะพอๆกับภาคสองในส่วนนี้ก็คงต้องย้ำหน่อยแหละครับว่าภาคสองเนี่ยผมชอบมากกว่าเหมือนเดิมแต่กับภาคสี่ยังไงก็ยังคงสนุกไม่ต่างกัน อ่ะแต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวมันก็ดูอวยดีนี่หว่าแล้วมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ชอบภาคสี่น้อยกว่าภาคที่สองสำหรับเรื่องนี้เอาจริงๆมีเยอะครับทั้งแบบยิบย่อยและก็จริงจังเป็นเรื่องที่แบบเมื่อก่อนผมคิดยังไงปัจจุบันที่ได้กลับมาเล่นผมก็ยังรู้สึกอยู่แบบนั้นอย่างแรกเลยปืนกลที่ภาคนี้โคตรไร้สาระจนเรียกได้ว่าถ้าเกิดเอาออกไปจากเกมมันก็แทบจะไม่มีผลกระทบคือถ้าเกิดจะถามว่ามันไร้ประโยชน์ขนาดไหนเอาง่ายๆครับใช้ยิงพวกรถเกราะหนึ่งดาวคือแทบจะไม่เข้าอ่ะเพราะงั้นพวกคันที่เกราะสี่ดาวขึ้นไปเนี่ยอย่าได้คิดในส่วนนี้เอาจริงๆค่อนข้างงงเลยนะว่าทำไมอาวุธสุด basic ที่รถทุกคันต้องมีมันถึงได้ถูก nerf จนดูไร้ประโยชน์ได้ขนาดนี้คือถ้าเกิดจะเอาไปเทียบกันแล้วในภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนี่ยปืนกลมันคืออาวุธฉุกเฉินที่อยู่ในระดับพอใช้ในกรณีที่แบบอาวุธหลักอย่างพวก missile หมดขึ้นมามันก็ยังเป็นอาวุธที่สามารถใช้แก้ขัดได้ระดับหนึ่งแต่พอมาเป็นภาคสี่ปั๊บ what the hell ยิงไปเหอะยิงจนมีความคิดเข้ามาในหัวว่าเอ็งอะเอาเวลายิงปืนกลไปเก็บ missile ที่อยู่ท้ายด่านมาใช้ดีกว่ามันน่าจะใช้ฆ่าศัตรูได้เร็วกว่านี้เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเป็นผมหากอาวุธหมดเกลี้ยงขึ้นมาผมว่าวิ่งชนเอาน่าจะแรงกว่าซะอีกคือถ้าเกิดจะให้แถเลยเหตุการณ์เดียวที่ปืนกลน่าจะมีประโยชน์ก็คงจะเป็นการใช้ทำลายวัตถุอะไรสักอย่างเพื่อให้เราเข้าไปเอาไอเทมในกรณีที่เราไม่เหลืออาวุธอื่นแล้วเนี่ยนึกออกอย่างเดียวที่เหลือก็ไม่มีประโยชน์แล้วที่จะใช้คิดดูนะมันแย่ขนาดที่ว่าบอทยังไม่ค่อยอยากจะยิงเลยไม่เหมือนกับภาคเก่าๆที่แทบจะเปิดยิงแบบ auto ทุกคันและสำหรับเรื่องที่สองที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบภาคนี้เท่าไหร่นั่นคือพลังท่าไม้ตายของรถที่มีเนี่ยมันดูไม่ค่อยหลากหลายอย่างคันนี้ไม้ตายคือลอกตัวละคร Outlaw มาเลยส่วนในตัวนี้พลังก็ลอกมิสเตอร์สแลมมาชัดๆไอตัวนี้ก็ลอก Accel ไอตัวนี้ก็ลอก Thumper พออุตส่าห์ดีใจได้เจอรถที่มันมีพลังแปลกใหม่ขึ้นมาหน่อยกำท่าไม้ตายดันทำออกมาซ้ำซะงั้นโดยเฉพาะกับพลังที่ยิงออกไปและดูดศัตรูเข้ามาหาตรงกลางเนี่ยคันนี้ก็ใช้คันนี้ก็เอาด้วยรองบอสก็ยังเอาแม้แต่ last boss ก็ยังไม่เว้นคือความแตกต่างจะมีแค่ผลลัพธ์ตอนระเบิดเนี่ยนะจะเอาแค่นี้จริงดิยังดีหน่อยที่อดีตพระเจ้าอย่างคาลิปโซเนี่ยถ้า ulti มันคืออาวุธนิวเคลียร์ที่โคตรว้าวอาจจะเล็งยิงได้ยากไปหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดโดนเต็มๆเมื่อไหร่พวกรถคันเล็กๆก็คือแทบจะกระจุยในครั้งเดียวเนี่ยส่วนตัวผมให้รถคันนี้เจ๋งที่สุดส่วนกับตัวอื่นถ้าเกิดไม่เฉยๆก็คือซ้ำกันโคตรเยอะแล้วคิดดูว่าผมคือผู้เล่นที่ผ่านภาคสองกับภาคสามมาพอสมควรมันจะคิดยังไงภาคสองนะโอ้โหมีทั้งรถถังจรวดสามลูก missile ทะลุมิติของรถสปอร์ตบูมเมอแรงของรถเศษเหล็กคือแบบเห็นได้ชัดเลยว่าความสร้างสรรค์มันต่างกันราวฟ้ากับเหวทำให้โดยรวมแล้วผมไม่ว้าวเลยภาคเนี่ยทำให้ตอนเล่นถ้าเกิดผมไม่เล่นรถคันนี้ที่ผมชอบ ulti มันเป็นพิเศษส่วนมากแล้วผมก็จะหันไปเล่นรถที่สร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น และสำหรับเรื่องสุดท้ายนั่นคือผมคิดว่ากราฟิกในภาคเนี้ยมันดูไม่จริงจังเลยโอเคก็จริงอยู่ที่กราฟิกมันคือกราฟิกจากยุค Play วัน มันก็จะได้ประมาณเนี้ยแต่สำหรับในเรื่องนี้คนที่เล่นภาคสองกันมาก่อนเขารู้กันดีครับว่ากราฟิกอย่างเรื่องการระเบิดการยิง missile หรือแม้แต่เสียงโหยหวนจากการที่รถระเบิดเป็นจุณภาคสองเนี่ยยังไงก็คือภาคที่ทำได้ดีที่สุดเทียบกับภาคสี่แล้วโอเคมันไม่ได้แย่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีจนสู้ได้นะยิ่งถ้าเกิดเอามาเทียบกับภาคสองแล้วมันก็ดูไม่ว้าวไม่รุนแรงเลยและแบบโอ้โหเสียหมดเอกลักษณ์ของ Twisted Metal เนี่ยมันคือเกมที่ต้องห้ำหั่นกันนะเว้ยมาลดความรุนแรงแบบนี้ได้ยังไง นั่นเลยครับเหตุผลที่ทำให้ภาคสี่เป็นภาคที่ดีเป็นภาคที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ยังคงไม่ว้าวเท่ากับภาคที่สองแม้ว่าภาคสองเนี่ยมันจะสมดุลน้อยกว่าแบบเห็นได้ชัดแต่ว่ารายละเอียดการออกแบบการนำเสนออันเนี้ยผมว่าภาคสองดีกว่าจริงๆแค่ว่าถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำว่าควรเล่นภาคไหนถ้าเกิดคุณอยากเล่นอันเนี้ยผมแนะนำภาคสี่เท่านั้นส่วนกับภาคที่เหลือเล่นแล้วบางทีมันก็น่าหงุดหงิดอะเอาเป็นว่าแนะนำให้เล่นภาคสี่ก่อนส่วน หนึ่ง สอง สาม อันนี้ถ้าเกิดชอบภาคสี่ค่อยย้อนกลับไปเล่นที่หลังก็ยังไม่สายอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้เล่นภาค หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าสี่ภาคนี้ตอนนี้มีให้เล่นแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วนะครับคุณอยากจะเล่นบน Play สี่ หรือ Play ห้า ก็เลือกเอาเลยส่วนกับภาคบน พี เอส พี PS2 พี เอส ทรี อะไรพวกนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับอะนะว่ามันหายากแล้วถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงๆก็อาจจะต้องมีการเล่นเถื่อนเข้าสายมืดสักนิดนึงดังนั้นผมก็เลยอยากแนะนำว่าให้เล่นบน PlayStation เอาละกันนะจะซื้อขาดไปเลยประมาณสามร้อยกว่าบาทหรือว่าจะสมัครเล่นแบบขำๆบน พี เอส Plus Deluxe ก็แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการเล่นบน PlayStation นั่นคือมันโกงประมาณว่ามันจะมีระบบย้อนการเล่นกลับแบบแทบจะทีละเฟรมในกรณีนี้ถ้าเกิดเราเล่นพลาดเราก็สามารถย้อนกลับได้หมดถ้าเกิดไม่ได้ย้อนไกลเกินไประบบนี้ในโหมดเกมคลาสสิกมีเกือบหมดเป็นอีกเหตุผลหนึ่งเลยว่าถ้าเกิดจะเล่นเกมเก่าๆเนี่ยบน PlayStation คือดีที่สุดแล้วซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยผมก็ยังยืนยันนะนะว่า Twisted Metal โฟร์ ผมชอบมันจริงๆอาจจะบ่นเยอะไปหน่อยเพราะว่าเอาจริงๆข้อดีก็คือมันสมดุลก็แค่นั้นแต่นอกจากนั้นเมื่อเอาไปเทียบกับภาคเก่าๆผมก็รู้สึกได้ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นไปกว่ากันตรงไหนเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วนี่เป็นเกมเก่าที่ไม่ได้แย่เลยสนุกดีเล่นแล้วรู้สึกว่าแฟร์อาจจะมีปัญหาน่ารำคาญบ้างเล็กน้อยแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าภาคนี้มันไม่สนุกและก็แน่นอนครับว่าสำหรับเกมเก่าแบบเนี้ยถ้าเกิดน้องๆในยุคนี้มาลองเล่นดูน้องๆก็อาจจะรู้สึกว่าเกมบ้าอะไรวะเนี่ยพี่ไม่เห็นสนุกเลยในส่วนนี้ก็ต้องเข้าใจกันนะนะว่าเกมนี้มันคือเกมสำหรับเกมเมอร์วัยสามสิบที่ผูกพันกับเครื่อง PlayStation ใครที่เข้าใจประโยคนี้คุณก็จะรู้ว่าเกมเนี้ยมันยอดเยี่ยมในความทรงจำจริงๆแล้วสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่น Twisted Metal โฟร์ กันมาก่อนเลยครับคิดว่าภาคนี้เป็นยังไงกันบ้างถูกใจและรักภาคนี้กันไหมอย่าลืมมาแชร์ความเห็นให้อ่านกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งภาคแล้วนะครับสำหรับ Twisted Metal โฟร์ ที่ผมหวังเหลือเกินว่าอยากให้ PlayStation มันเอามาลง ตอนนี้ก็คือได้เล่นสมใจอยากแล้ว ได้เล่นได้กลับมาคลุกคลีอีกครั้ง แม้ว่าอาจจะเป็นการเล่นที่ไม่ได้สนุกถูกใจสักเท่าไหร่ ส่วนสำหรับใครที่แบบอยากจะดูเกมซีรีส์นี้อีก ประมาณว่าผมคิดยังไง ก็สามารถคอมเมนต์บวกกดไลค์เอาไว้เยอะๆ ถ้าเกิดผมมีโอกาสผมกลับมาทำให้ดูแน่นอน รอรับชมกันเอาไว้ได้เลย เพียงแต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรกับเวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้ คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ